Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
ครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่อง อ่า ทั้งนำโชค Channel แล้วก็ อ่า ช่องทำอยู่ทำกินนะครับ มื้อนี้ อ่า ถือโอกาสฤกษ์ดีนะครับ วันจำง่ายก็คือ สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นฤกษ์ดีแล้วก็เป็นวันที่จำง่ายที่สุดนะครับ มื้อนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาเบิ่งนะครับ ว่าผมได้ทำการลง อ่า เชื้อนะครับ เชื้อเห็ด เห็ดระโงกกับเห็ดเผาะนะครับ ได้สั่งมาทางออนไลน์นะครับ เพราะว่า อ่า สังเกตเบิ่งว่าต้นยาง ต้นยางก็คือยางนานะครับ หรือว่าต้นยางบ้านเรานะครับ มันใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ แล้วผมก็ อ่า จะมาทำการลงเชื้อนะครับ เพราะว่าเชื้อที่ผมเคยลงไว้เมื่อปีสองปีที่แล้ว ผมก็บ่มั่นใจนะครับว่ามันจะ อ่า ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่นะครับ โดยเฉพาะเชื้อเห็ดระโงกนะครับ แต่ว่าสำหรับเห็ดเผาะน่ะมันออกแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ผมก็ได้สั่งมาสองชนิดนะครับ ก็ถัวเฉลี่ยก็ตกก้อนละห้าสิบบาทนะครับ เป็นเห็ดเผาะกับเห็ดระโงกเหลืองนะครับ นี่ครับ แล้วก็มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งมาชมเลยนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับว่าผมจะหาหม้องใดนะครับ ในการ อ่า ใส่เชื้อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ใกล้จะ อ่า เบิดหน้าฝนแล้วนะครับ จำเป็นต้องเฝ้าเพาะเชื้อไว้ ฝังเชื้อไว้ เพราะว่ามันจะบ่ทันการนะครับ เสียเวลา อ่า มันจะเสียเวลามาหดน้ำนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ต้องหดน้ำนะครับ คือฝังไปเลยนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ หาจุดที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ว่าเป็นจุดใดที่ หนึ่ง เอ่อ เป็นที่โนนสูงๆจักหน่อยนะครับ เพราะว่าบ่อยากให้ อ่า เจอสภาพที่พอฝนตกมามันอุ้มน้ำเกินไปนะครับ ตอนนี้ก็สิพาย่างเบิ่งนะครับว่าจุดใดที่เหมาะสม นี่พอแล้วครับ จุดหนึ่ง ตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะได้จุดที่เหมาะสมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ครับ ตอนนี้ก็จะได้มาหาตำแหน่งของ รากนะครับ ตำแหน่งของรากในการฝังเชื้อนะครับ นี่ครับ จุดที่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็คือโดยประมาณ อ่าบ่เกิน ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าจะได้ไล่ออกมานะครับ ว่ารากของ ต้นยางนานี่มันอยู่จุดไหนนะครับ นี่ครับ เพื่อให้ ครับเพื่อให้เกิด เพื่อให้เกิดการ ติดเชื้อนะครับ เพื่อให้รากเขาติดเชื้อแล้วก็มีการ อันนี้ออกไปนะครับ มีการขยายตัวออกไปก็จะ ทำการหานะครับ หาจุดที่ฝังเชื้อที่เหมาะสมที่สุด เราจะเอาเป็นจุดๆนี้นะครับ จุดๆนี้นะครับ ครับตรงจุดนี้นะครับ ผมก็ได้เห็น ตรงจุดที่มีหากฝอยของ หากฝอยของต้นต้นยางนะครับเนาะนี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีหากฝอยของต้นยางนะครับนี่ นี่ก็คือหากฝอยของต้นยาง ผมจะได้ทำการฝังเชื้อลงตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับ ครับผมก็จะจะได้ทำการแกะถุงนะครับ ผมจะได้ทำการแกะถุงนี่ครับ เป็นก้อนเชื้อมาแบบนี้นะครับ ผมจะทำการฝังนะครับ ฝังลงไปในนี้นะครับ ผมก็ได้ ไง่ขึ้นมาแล้วนะครับ ไง่เพราะว่าผมเห็นรากของ ต้นยางนาแล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะฝังลงไปแบบเป็นก้อนทั้งก้อนเลยนะครับ นี่ครับ ฝังลงไปทั้งก้อนเลย เพราะว่าเขาจะได้ เดินเชื้อนะครับ เชื้อเดินได้เต็มที่นะครับ นี่ครับ ฝังลงไปเลยนะครับ ตรงนี้ผมฝังหลายนะครับบ่ได้ฝังหน่อยๆก็คือเต็มก้อนเลยนะครับ อ่า ทำการกดลงพอสมควรนะครับ กดดินกลบไว้พอสมควร นี่นะครับ ก็คือ อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับ มาเบิ่งกันนะครับว่าปีหน้านี่ ปีหน้านี่ครับ มันจะเป็นจั่งใดนะครับ ปีหน้า อ่า เขาก็แจ้งมาว่าอยู่ประมาณ อ่า สามเดือนหกเดือนนะครับก็เห็ดก็ออกนะครับ แต่ว่าผมก็ อ่ายังบ่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า อ่าผมฝังเชื้อมาตลอดนะครับ ผมก็ฝังมาตลอด เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ สูงที่สุด อ่าตอนนี้ ผมก็ใช้เงินไป รวม อ่า สามพัน กว่าบาทแล้วนะครับประมาณ สามพันห้าร้อย บาท นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งจุดต่อไปนะครับ จะมาเบิ่งจุดต่อไปนะครับจุดต่อไปที่ผมจะฝังเชื้อนะครับทำการฝังเชื้อผมก็จะ อ่าเคลียร์หานะครับ เคลียร์หา หากกกยางนะครับว่า มันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับหากฝอยของมันนะครับ เพื่อที่จะได้กบทำการฝังเชื้อนะครับ นี่ครับ ส่วนส่วนนี้ผมก็หาเจอแล้วนะครับหาเห็นแล้ว ผมก็จะทำการฝังเชื้อลงนี้นะครับ นี่ครับ ผมก็ เห็นแล้วนะครับ นี่ผมก็เห็นตรงจุดนี้นะครับ นี่คือ ตรงจุดที่เป็นหากฝอยของกกยางนะครับ ผมก็ เข้าใจว่าเป็นหากฝอยนะครับนี่ครับ เป็นหากฝอย นี่ผมก็จะฝังลงตรงจุดนี้นะครับ ก็เป็นหาตำแหน่ง ก็เป็นการหาตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าต้องหาตรงที่สูงที่สุดนะครับนี่ครับ สังเกตเบิ่งเชื้อเขาจะเดินแบบนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นของที่น่าจะมีคุณภาพนะครับนี่เชื้อเขาจะเดินแบบนี้นะครับ บ่แน่ใจว่าเห็นบ่นะครับแต่ว่าผมก็ มองจากตาเปล่านะครับก็จะเห็นอยู่นะครับ นี่ผมก็จะฝังลงนี่เลย เพราะว่าผมเห็นรากฝอยเข้ามาอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อให้เขาได้ นี่ครับเพื่อให้เขาเดินหากินนะครับอยู่กับอันนี้นะครับ เพื่อให้เขาติดเชื้อต่อไป นี่ครับก็จะกลบลงประมาณนี้นะครับ กลบลงไป ฝังดีๆนะครับเพราะว่าแถวนี้มีไก่นะครับ ฝังดีๆอย่างน้อยๆก็ให้อยู่ประมาณ อ่า สามเส้นนะครับ แล้วก็ ปิดทับถมด้วย ใบไม้พรางไปเนาะครับ พรางๆไป เพราะว่าช่วงจังหวะนี้ก็คือ ดินยังชุ่มนะครับเมื่อวานฝนก็ตกนะครับ เมื่อวานฝนตก ตรงกับวันที่สิบสองนะครับสิบสองตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกมื้อนี้ก็ตรงวันที่สิบสาม แล้วก็เป็นฤกษ์ดีเพราะว่า เป็นวันจำง่ายนะครับจะได้รู้ว่าฝังมื้อใด นะครับ วันจำง่าย นี่นะครับเนาะ ก็อย่างน้อยๆก็ เห็น เชื้อบางๆนะครับเห็นเชื้อบางๆมีโอกาสที่จะได้กินเห็ดแน่นอน นะครับถ้าเขาบ่ตั๋วบ่ต้มนะครับอันนี้ผมก็สั่งมา นี่ครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ไปจุดอื่นนะครับเดี๋ยวสิพาไปจุดอื่น พาไป จุดที่ สูงๆไว้นะครับ สูงๆไว้เลยเพราะว่า ตอนนี้ก็ ยังบ่แน่ใจว่า จุดใดที่สูงที่สุดนะครับ เพราะว่า น้ำท่วมตอนน้ำ ลงมานี่คือมันจะได้บ่นองนะครับ เชื้อเห็ดจะได้บ่เกิดความ บอกง่ายๆว่ามันอาจจะ บ่เกิดนะครับแต่จุดใดที่น้ำ แช่น้ำขังอยู่ตลอดนะครับ ผมก็พยายามหาตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ก็คือ นอกนั้นมันก็จะส่งของมันไปเองนะครับเพราะว่า รากนี่มันก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะส่ง ส่งไปเชื่อมต่อกันในระหว่างกกยางอันนี้ครับกกยางตามนี้นะครับ มันก็สิส่งไป สำหรับผมก็มีหน้าที่แค่ หานะครับ หาจุดที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็ฝังเชื้อนะครับ อ่านี่ครับ ผมก็พอแล้วนะครับ นี่ผมพอแล้วว่าผมจะฝังเชื้อลงตรงจุดใดนะครับ ครับ ครับผมก็ มีการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเนื่องจาก ต้องการขยายออกมานะครับ บ่อยากให้มันกระจุกตัวอยู่จุดเดียวนะครับผมก็จะมาโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็คือ ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้ หรืออาจจะเป็น จุดใดจุดหนึ่งที่เขาสามารถส่ง ส่งเชื้อกระจายไปได้นะครับอาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับเอาตรงจุดนี้เลยนะครับ ก็เจอตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดก็คือจุดนี้นะครับ เป็นในช่วงที่ ฮากขึ้นออกมาพอดีนะครับนี่ครับ นี่ครับ นะครับประมาณนี้ ตอนนี้หัวเชื้อก็ อย่างที่เห็นนะครับ หัวเชื้อก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ นี่ครับหัวเชื้อก็อย่างที่เห็นเนาะครับเนาะอ่ามีไส้เดือนนำนี่ครับ ก็จะเห็นอ่า เชื้อเพิ่นกำลังเดินนะครับนี่เชื้อกำลังเดินนี่ครับ อ่ามาเบิ่งกันนะครับ นี่ครับอ่าขออนุญาตฝังก่อนนะครับ ฝังลงไปเลยตรงจุดนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ผมจะบ่ บ่ บ่ขยี้ออกนะครับ บ่หวีออกนะครับ เพราะว่า ต้องการให้ อ่า เชื้ออยู่ในสภาพนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดมีการขยายไปก็ อ่า ให้เขาแบบว่าอยู่แบบ อ่า สมบูรณ์เลยนะครับ อ่า จะบ่ทำลายระบบเชื้อนะครับ ลองเบิ่งนะครับว่า วิธีนี้จะได้ผลบ่นะครับ มันก็เป็นการทดลองนะครับ ครับ อ่า ก็จะเหลือหัวเชื้ออยู่ก้อนเดียวนะครับ ตอนนี้เหลือหัวเชื้ออยู่ก้อนเดียวนะครับ อ่า ต่อไปถ้าเขาสามารถส่ง อ่า เชื้อออกมาได้นะครับ มันก็จะกระจายแพร่ออกมาตรงจุดนี้นะครับ ก็จะพันกันไปเบิดนะครับ เพราะว่ารากเขาอยู่ใกล้กันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็จะพาออกมา โซนนอกนะครับ โซนนอกๆ ไปตรงจุด ด้านนอก เพราะว่า บ่อยากให้เชื้อเขาอยู่ตรงจุดเดียวนะครับ เพราะว่าบาง บาง บางจุดนี่ผมก็ คือว่า ผม นี่นะครับ ได้ ได้ ได้จุดที่เหมาะสมอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงจุดนี้นะครับ ต้นใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ นี่ ครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่นอกสุดติดทางนะครับ นี่ครับ อ่า นี่ให้เบิ่งก้อนเชื้อนะครับเนาะ ก้อนเชื้อทุกก้อนผมจะเห็น อ่า มีความ อ่า เข้าใจว่าน่าจะเป็น อ่า เชื้อเดินน้อยๆนะครับ เพราะว่าก็จะเห็นมีความขาวๆอยู่นี่นะครับ คล้ายๆก้อนเชื้อมันเดินนะครับ อ่า คล้ายๆเชื้อ เชื้อเห็ดกำลังเดินนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งไกลๆนะครับ ว่าผมจะ อ่า ทำการฝังตรงจุดใดนะครับ นี่ผม เห็นตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ก็มีความสูงพอสมควรนะครับ อ่า นี่ครับ ก็คือเก่านะครับ ทำการ หานะครับ ค้นหา หาจุดที่ เป็นรากของ ของ เห็ด เป็นรากของต้นยางนะครับ กกยางนะครับ นี่ก็จะทำการหา หารากฝอยนะครับ นี่ ทำการหารากฝอยนะครับ ผมกับพ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวจะจะ ทำการ ฝังลงไปตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าผมเห็น รากฝอยแล้วนะครับ นี่ครับ หลายพอสมควรนะครับ ตรงนี้ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเข้ามาเบิ่งนะครับ นี่ครับ ผมก็เห็น รากฝอยตรงจุดนี้นะครับ บ่แน่ใจว่าเห็นนำผมบ่นะครับ นี่ครับ นี่เต็มไปด้วยรากฝอยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำก้อนเชื้อลงฝังนะครับ อ่า นี่ครับฝังลงตรงจุดนี้เลยนะครับ อ่าโดยประมาณก็บ่ลึกปานใดนะครับ บ่เน้นลึกนะครับประมาณอ่า ห้าหกเซนนะครับ บ่เกินสิบเซนนะครับ นี่ครับ ผมก็ จะได้นำ อ่า ดินมากลบเพิ่มอีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแนะนำดินมากลบเพิ่มอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ ก็คือตอนนี้ก็ ฝังเชื้อ อ่าสำเร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ้านคนแล้วก็อยู่ไกลทางแหน่จักหน่อยนะครับ อ่า ครับผม ก็มาเบิ่งกันนะครับว่า ในช่วงปีหน้านะครับ ปีหน้านี่ก็คือปีหกเจ็ดนี่นะครับผมจะได้ ได้เฮ็ดบ่นะครับได้เก็บเห็ดบ่ ก็คือลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใดเพราะว่าก็ต้อง อ่ามาติดตามผลกันอีกเทื่อหนึ่ง อ่าจั่งใดก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าถ้ากดติดตามนี่ ก็คือมันกดติดตามแล้วก็มีกดอ่าสั่นกระดิ่งนะครับตรงอ่าแจ้งทั้งหมดนะครับตรงจุดเดิมแหละครับ อ่า กดสองครั้งนะครับกดย้ำสองครั้งมันจะขึ้น อ่าทั้งหมดนะครับให้กดตรงทั้งหมดนะครับ อ่าถ้าเกิดมีการอัปเดตในปีถัดๆไปหรือว่าในอ่าเที่ยวถัดๆไปมันจะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ อ่า เพื่อให้ ได้ติดตามข่าวสารนะครับเพื่อให้นี่มันเป็นช่องลักษณะการทำอยู่ทำกินนะครับมันจะบ่คืออันนี้คือผมอ่าเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างหรือว่าอ่าเป็นการศึกษาแนวทางร่วมกันนะครับ อ่าจั่งใดก็ฝากกดติดตามเพราะว่าปีหน้าผมจะถ่ายลงเต็มรูปแบบเลยนะครับ นี่ผมจะถ่ายลงเต็มรูปแบบเลยเพราะว่ากกยางผมใหญ่แล้วนะครับเต็มรูปแบบให้เห็นเลยว่า อ่ามันได้ผลบ่นะครับผมจะถ่ายตอนเห็ดออกเลยนะครับ อ่า ครับผมสำหรับถ่ายคลิปนี้นะครับก็ ฝาก เอฟ ซี อ่าทุกท่านกดติดตามนะครับ อ่าในการ ทำคลิปผมเพราะว่าผมได้ทำคลิปนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่การทดลองนะครับทดลองเพาะเบิ่งอ่าว่ามันจะเป็นผลจั่งใดนะครับก่อนจะตัดสินใจซื้อ นะครับก็ ลองติดตามผมเบิ่งนะครับ กด ที่ติดตามแล้วก็กดที่สั่นกระดิ่งเด้อครับเด้อสั่นกระดิ่งกดเครือที่สองมันจะขึ้นคำว่าทั้งหมดนะครับกดตรงนั้นนะครับเนาะ อ่าผมจะถ่ายคลิปเต็มรูปแบบให้เบิ่ง อ่าในวันที่มันออกแล้วนะครับผมจะให้เบิ่งแล้ว เอฟ ซี ก็ อยากทำตามลองเบิ่งก็ จั่งเอาไปเฮ็ดนะครับอ่าผมก็ อ่าซื้อเชื้อมันมานะครับเพื่อจะได้บ่มีการหลอกต้มนะครับว่ามันติดบ่ติดก็มื้อใดก็ มื้อหน้ามื้อในก็จั่งมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม อ่าขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีพลานามัยที่สมบูรณ์มีอาชีพที่ดีนะครับ ขอให้ได้เงินหมื่น ดิจิตอลนะครับสวัสดีครับ